นี่
อู้ อาจารย์ โอ้โห เดินเลย
นี่ครับ
อย่าเพิ่งลาก
เห็ดงามๆ สวยๆ ครับ
อันนี้เห็ดตรงเจอหมู่บ้านแล้ว เราต้องยก
นี่ครับ
ยก ค่อยๆ ยก นี่เห็นไหมอาจารย์เนี่ย เป็นตูมเลย
พวกอย่างนี้มันต้องหาพวกมันอย่างนี้แหละ
นี่ครับเด้อ โอ้ย งามๆ อีหลีครับนี่
หมู่บ้านอยู่ใกล้กัน
เห็ดกำลังออกครับ หรือหลัง
มด มด เบิร์ดเอา
วันพระใหญ่ครับ
เพียบ เบิร์ด มดเพียบ มด มด นี่เต็มมือผม แต่ว่าตะกร้ามา
งามอีหลีครับ
ใช่ ใช่ตะกร้ามา
กำลังแซ่บๆ เลยครับนี่
ใช่ เอาตะกร้ามาดิ
บรรยายด้วย กำลังแซ่บๆ ด้วยครับ
กำลังแกงเลยครับ กำลังน่าแกงครับนี่
โลจักบาท นี่ นี่
โลจักบาท
โอ้ย โลแพงอยู่ครับ
อาจารย์เอานี่มด มดเต็มมือของผม
นี่ครับ
เดินเข้าไปกลัวจะไปเหยียบมัน ไม่เหยียบ ค่อยๆ ยกขึ้นนะอาจารย์
กำลังงามครับนี่ โอ้ย
จับออก จับออกนะ มันจะดูถ้าเจอแบบมัน
ว่าครับ พี่น้อง นี่ครับ
อันนี้ทำไมมันสีดำอะ
เต็มหัวเลยครับ
อ่ะ ครับ
มันแน่นเลยครับ
โอ้
นี่หัวโคตร
โอ้
ระวังมดด้วยนี่ มดเยอะ
ตู้กำลังแซ่บๆ ครับนี่
มันกำลังขึ้น
เอ้ย เก็บปีละครั้งครับ เห็ดตัวนี้ครับ
เห็ด บอกว่าเห็ด บอกว่าเห็ดซาก
ปีละครั้งหรือว่ามื้อละมื้อ โอ้ย หมด
นี่ครับ
เก็บจังใดเนี่ย สิฮู้ว่าเก็บจังใด มันจะเป็นจังซั่นครับ
ฝากกดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ กับช่อง chay electronic ครับ
โอ้ย บ่ บ่ บ่
นี่กำลังขึ้นกันเลยนี่ ครับ
ประเทศละดอกนะครับ ไอ้ยูทูบไปแล้ว ยูทูบไปแล้ว
ครับ นี่ครับ
โอ้ย ยูทูบเบอร์
เต็มเลยครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ นี่ครับ
โอ้ย ขึ้นน้ำหลายเลยครับ
บ่เก็บกัน แล้วสิดูดเข้าไปเฮ็ดอีหยังกันนะ
ครับนี่
บ่มื่นหูมื่นตาบ่น้ำมันน่ะ น้ำบักเล็บแมวเนี่ย
โอ้ย
เข้าได้ออกบ่ได้เด้อ เจ้าหั่น
ติดกับดักครับพี่น้อง
โอ้ย นี่ตรงนี้แสดงว่ามีคนมาเก็บตอนเช้านี่
นี่ ก็มันก็ว่าอะไรว่าพ่อมาพ่อของนี่มา
ผมเห็นอยู่ แต่ไม่รู้ว่าใคร น่าจะ ถ้าผมมองจำไม่ผิดก็นั่น ประสิทธิ์
โอ้ย กำลังงามๆ ครับนี่
น่าจะเป็นประสิทธิ์
มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นครับ สิมาเบิ่งใหม่ครับ มันออกตุ่มๆ น้อยๆ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาไว้ก่อนครับ เอาไว้จักหน่อย มื้ออื่นสิมาเอาครับ มื้ออื่นเด้อครับ เด้อ สิมาเบิ่งมื้ออื่นครับ
ลงไปอื่น
ครับ
มันนี่แหละ
หีจะพัดแล้วมั้ง เดี๋ยวอันไหนหี
เออนะ
นี่ครับ สนใจครับ
ปลามองมัน
โดนกับดัก โดนกับดักมดแดงเต็ม เต็มหัวเลยครับ เดินเห็นครับนี่ สวยๆ งามๆ
ไม่ขี่ครับ ไปสันตัวครับ จังหวะที่ตาม
บ้านเลยตรงนี้เนี่ย รู้ใครมาเอาแล้ว โอ้โห ตอนเช้านี่คนเยอะแน่นอนเลย
ผมเห็นมันตุ้ม
ๆ เอ้ย งามดีครับ
เห็นไหม ผมไปเรียกให้เชียร์เจ้าของตุ๊กให้บนให้ ให้พวกอีตุ้มๆ บนนาปะ
งามพี่น้องเอ้ย ใส่
ผมเห็นมันตุ้มนะ เนี่ย คุณเคน ผมไปเรียก
เจอเห็ดอีกแล้วครับผม นี่ครับ ครับ เจอแล้วครับผม นี่ครับ โอ้ย ขึ้นงามๆ ครับ นี่ครับ ขึ้นกำลัง
เห็ดเด้อเห็ด
นี่ครับ
พัดมีเดินเหยียบ
งามอีหลีครับ
เจาะ
ดอกอีหลีครับ นี่
เพื่อติดตามมาด้วย
ครับ นี่ครับ หัวได้หน่อย มังตูมครับ ดอกตูม
ตูมก็มันกำลังขึ้น ก็มาสิปง เอา เก็บเอา เนี่ย นี่ นี่ ไม่เคยเห็นครับ
นี่ครับ
ถ่ายระวังถ่าย
ผมเห็นแล้วไง ผมก็ โอ้ จะมีคนเห็นไหมนะ ว่ะ
เต็มเลยครับ เต็ม
อาจารย์เบิร์ดพลาดได้ไงวะ
กำลังห้องน้ำตรงห้องครัวมีกำลังจะมี
นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูอีกที่หนึ่งตรงนี้ครับ
นั่น นั่น เห็นบ่
จงไว้ก่อนครับ
ตามฤดูกาล
เห็ดป่าครับ ออกเยอะครับ นี่ครับ บริเวณวัด มีเห็ดปวกธรรมชาติออก ตูม ดอกตูมๆ ครับ
สโนว์
เอ้ย คือสิแซ่บเนาะ
เออ ไอ้แซ่บ
แซ่บอีหลี ดอกงามๆ อุ้ย ดอกงามๆ อีหลีนี่ ได้ยังซีนี่
ว้าย พูดแล้ว หมกบาดนี่ ครับ ใส่ปลาแดกน้อยๆ ขนาดหอมๆ แดง
จากการเดินป่าครับ
แซ่บเสยเทินนี่ฮะ
ทำแกงกินครับ เรียบร้อย
ว้าย
หอมๆ มือจะตื่น
เฮ้ย